ดาจะทำอะไรนะครับ
ไข่พระอาทิตย์
ใช้อะไรบ้าง
ไข่
แล้วอะไรอีกลูก
ข้าว
อ๋อแล้วอะไรอีก
หมูสับ หอมหัวใหญ่ น้ำตาล น้ำปลา
โอเค เท่านี้ใช่ไหมป๊าเพิ่มกระเทียมเข้าไปด้วยพร้อมทำยังครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วป่า เริ่มกันเลย เย้ ป๊าป๊าช่วยตอกไข่นิดนึงค่ะ
ใส่น้ำปลา
เอาปรุงรสเลยใช่ไหม
ใส่ข้าว
ป๊าช่วยนิดนึง
นะ
โอ้ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเชฟดา
ไข่พระอาทิตย์
โอ้สองพ่อลูกเข้าครัว
ใส่อันนี้หน่อย
แก๊สมันเกิดไฟได้ยังไง
ก็มันเป็นเชื้อเพลิงไง โดนความร้อนเป็นไฟ
Every time I train myself because of you.
อืม อืม
ฝีมือดาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
จริงอ่ะ
โอ้โห
อ่า
อร่อยมาก